นี้ปัจจุบันลาออกมาแล้ว และมาทำเป็นพาร์ทไทม์แทน ตอนนี้ก็ทำธุรกิจของครอบครัว แล้วก็มาดูแลคุณยายที่ ป่วยด้วยนะคะ ตอนนี้มุก ได้มาแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับสมาธิ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงถามตอบ คิว แอนด์ เอ เกี่ยวกับสมาธินั่นเองนะคะทุกคน ก็คือวันนี้มุก เป็นสิ่งหนึ่งเป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะ เซนซิทีฟเกี่ยวกับ สมาธิเหมือนกัน เพราะว่า เพราะว่าอะไรมันค่อนข้างจะลึก ลึกเหมือนกันนะคะ ก็คือ เกี่ยวกับ เวลาที่แบบสติหลุดหลังจากที่ออกจากสมาธิจะทำยังไง อืม ก็คือว่า มันเป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันที่มุกเคย เคยเป็นแบบนี้มาก่อน แต่ แต่เนื่องจากว่า อ่า เดี๋ยวรอให้รถวิ่งผ่านไปแล้วก็น้องหมาเห่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะแบ่งปันกัน ก็คือว่าเหมือนกับว่ามุกเองก็เป็นแบบ เป็นเหมือนกัน เคยเป็นเหมือนกันเนาะ ยอมรับเหมือนกัน แล้วก็ไป มุกใช้วิธีเกี่ยวกับแบบว่ามุกเสพสื่อสมาธิ แล้วก็พอรู้วิธี เอ่อ ของครูสมาธิมาบ้างว่า เอ่อ ทำยังไง มุกก็เลยใช้วิธีการที่แบบว่า ยึด เวลาก่อนที่คุณจะเข้าสมาธิ คุณต้องมีจุดที่คุณยึด ยึดไว้ว่ายึดเป็น เป็นเหมือน อย่างเช่นมุกเป็นชาวพุทธ มุกก็จะใช้วิธีการเหมือนกับว่า อาราธนาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พูดว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ความหมายก็แปลว่า เรามีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง มุกก็จะขอบารมีของคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ที่มายึดเหนี่ยวจิตใจเราเนี่ย ให้ ให้คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณ คุณบิดามารดา พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย มา ช่วยให้เข้าถึงสมาธิได้ถึงความสงบ โดยเร็ว แล้วก็ ออกจากสมาธิ อย่างปลอดภัย มีสติสัมปชัญญะ ครบถ้วนเต็มพร้อมบริบูรณ์ มันเป็นเหมือนการตั้งเป้าหมายหรือ mindset หรือจุด จุด จุดที่เราจะถึงอ่ะ อืม ไว้ก่อน ไม่ว่าคุณจะเชื้อ เชื้อชาติศาสนาไหนก็ตาม มุกเชื่อว่าคุณสามารถทำได้เนาะ และมุกไม่อยากให้คุณแบบ ยึดติดกับคำว่าสมาธิเป็นของศาสนาไหน มันเป็นสิ่งที่สากลมาก คุณต้องหาวิธี แล้วแต่จริต ที่สำคัญเลยคือถ้าคุณเจอสิ่งนี้ปุ๊บ คุณต้องถามกูรูหรือผู้รู้ นี่เป็นสิ่งที่มุกทำและมุกอยากจะแบ่งปันกับคนที่ติดเรื่องแบบสติหลุดหลังจากออกจากสมาธิ หากคุณยังไม่ get ไม่เข้าใจหรือไม่กระจ่างคุณลองไปสอบถามกูรูหลายๆท่านดู และคุณลองเอาวิธีของเขามาใช้ กับชีวิตคุณดู แล้วผลลัพธ์จะเป็นเครื่องยืนยันว่าวิธีนี้ถูกกับจริตของคุณ แล้วคุณก็จงนำวิธีนี้ไปปฏิบัตินะคะ มุกไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่มุกเป็นคนที่ฝึกฝนและพัฒนาตัวเอง ตลอดตลอดเวลาเนาะ อยากฝากไว้ว่าหากคุณเจอติดปัญหาใดๆเนี่ย ถามผู้รู้ได้เลย ผู้รู้เขายินดีที่จะบอกคุณแน่นอนอยู่แล้วนะคะ จากใจ MookInspire เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็หวังว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดติดตามเพจ MookInspire ไว้ด้วยนะคะ จะมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสมาธิ แล้วก็สัจธรรมกฎแรงดึงดูดต่างๆ มาแบ่งปันทุกคนแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ